สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะคะเกี่ยวกับงานนะของพี่หลิงที่จะไปเมืองจีนด้วยเนาะแล้วก็เอ่อเกี่ยวกับเพียงเธอที่กำลังจะใกล้ออนแล้วด้วยเหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าโอ้โหช่วงนี้ก็ตามติดกันใกล้ๆเลยอะถ้าไล่เรียงกันก็คือเดี๋ยววันศุกร์ถ้าตามกำหนดการปฏิทินน้องก็คือเดี๋ยวน้องจะเข้าตึกเตยเพื่อโปรโมทซีรีส์เพียงเธอใช่ป่ะตอนกลางคืนซีรีส์เพียงเธอออนวันเสาร์ก็มีงานแฟนมีตโปรโมทซีรีส์เพียงเธอวันอาทิตย์น้องน่าจะได้พักแต่ไม่รู้มีงานลับอะไรหรือเปล่าวันจันทร์น้องน่าจะต้องออกเดินทางอันนี้หมายถึงของพี่หลิงนะวันจันทร์น้องน่าจะต้องออกเดินทางนะคะไปไปหางโจวใช่ไหมน้องไปหางโจวนี่โปรย่าครั้งนี้ไปหางโจวนะแล้ววันที่ยี่สิบสองก็คือวันอังคารน้องก็มีงานนะคะเอไม่รู้ไลฟ์เขาจะเรียกว่าไลฟ์ขายของเลยหรือเปล่าหรือว่าไลฟ์เปิดตัวเฉยๆอันนี้ไม่รู้นะคะว่าขายของเลยด้วยไหมเหมือนที่น้องไปช่วยขายอะไรอะเครื่องสำอางบ๊อบบี้บราวน์อย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าแค่ไปเปิดตัวเฉยๆอันนี้ยังไม่แน่ใจนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับทางโปรย่าเมืองจีนหางโจวเดี๋ยวจะเอามานะคะมามาต่อกันอีกทีแต่ตอนนี้เรียกได้ว่าโปรย่าเสิร์ฟคอนเทนต์ไม่หยุดเลยค่ะนะคะเพื่อจะได้แบบว่าเรียกกระแสคุณเออนะอย่างมันมันต้องสมมงป่ะมันต้องสมถานะคะแบรนด์เครื่องสำอาง local อันดับหนึ่งของจีนเขามันต้องสมถาถาอะไรเอะฐานะเขานะคะในฐานะแบรนด์อันดับหนึ่ง local ของจีนเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันว่าเขาเสิร์ฟคอนเทนต์อะไรออกมาน่ารักน่ารักแล้วงานนี้จะมีเฉลยด้วยเฉลยอะไรเอเฉลยเฉลยชุดที่น้องนะคะจะใส่ไปในงานด้วยสวยนะกี่เพ้าสีแดงสวยใครเห็นแล้วนะก็เดี๋ยวมาดูกันใหม่ได้อีกครั้งหรือว่าใครที่ยังไม่เห็นก็มาดูพร้อมกันกับเอโอเคป่ะก่อนจะไปกันยาวๆค่ะท่านไหนที่นะคะอยากจะได้ของซื้อของอะไรผ่านทาง Shopee อยู่แล้วเป็นขาประจำแฟนตัวยงนักช็อปตัวยงของทางแอป Shopee สามารถช็อปผ่านได้ช่อง A เลยนะใครดูเวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะค่ะมันจะอยู่มุมซ้ายล่างจอมันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะแล้วมันก็จะเจอสินค้าที่เอเลือกสรรมาให้โปรย่ามีไหมเอไม่น่ามีมันต้องเอไม่แน่ใจอ่ะอาจจะมีคนรับหิ้วแต่เอก็ไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้ไงนะทางที่ดีก็เลือกดูกันดีๆแต่เอว่าไม่น่ามีเอเห็นนะโปรย่าตรง Shopee มีอยู่แต่เอไม่แน่ใจแท้ไม่แท้ต้องไปอ่านรีวิวกันเยอะๆแล้วรีวิวเดี๋ยวนี้ก็ต้องวิเคราะห์อีกนะว่ารีวิวอันนี้บอททำบอทด้วยเหรอเอเออหรือว่า เอ ไอ ทำหรือว่า เป็น เป็นคนซื้อจริงๆ ต้องคนซื้อจริงๆจากไทยด้วยนะ ถ้าคนซื้อจริงๆจากจีนเราก็ยังไม่แน่ใจอีกว่าเขาจ้างมาหรืออะไรหลายอย่างคือบอกแล้วนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้จะว่ามันสะดวกขึ้นง่ายขึ้นมันก็จริง แต่ใดๆมันก็ต้องคิดนะคะ มีวิจารณญาณในการแบบว่าสั่งซื้อของอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้หมดเลย คุณต้องแต่ละคนก็มีวิจารณญาณเป็นของตัวเองแหละ ทั้งคอนเทนต์นะคะ อะไรใดๆต่างๆ รู้สึกว่าโอ้โห มันมีอะไรมาเสิร์ฟนะ ตรงถึงบ้านเราเลยอะ อยู่ในมือถือเราเองอะ หลายอย่างมันเข้าถึงง่าย แต่แน่นอนค่ะ มันก็หลอกเราง่ายๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเองเยอะๆนะ รวมถึงคอนเทนต์ช่อง A ด้วยก็หาเยอะๆ เพราะว่านี่ก็โป้ยโป้ยโป้ยไปเรื่อยนะ นะ ถ้าใครแบบว่ามีข้อมูลอะไรที่แบบ เอ้ย เอ ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เออ มา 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 มาช่วยกันได้ มันเหมือนเพื่อนคุยเพื่อนเนอะ ลักษณะอย่างนี้นะ ไม่ได้เป็นช่องข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเงี้ย ดีเช็คก่อนจะเอามานำเสนอ บางทีมันก็มีหลุดนะคะ ใครรู้อะไรที่ถูกต้อง หรือว่ารู้อะไรที่แบบเด็ดๆ ข้อเท็จจริง หรืออะไรยังจะมาแชร์มาเหลา หรือว่า เอ๊ะ เขาว่ากันว่าอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเพื่อนคุยเพื่อนอะ มันก็ไม่จำเป็นต้องข้อเท็จจริง เป๊ะ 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 ป่ะ บางทีบอก เฮ้ยเธอ เฮ้ยแก ฉันได้ยินอันนี้มาว่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมาเมาต่อเพื่อนมันอาจจะบอกว่า เอ้ย ไม่ใช่แก มันอย่างงี้เว้ย อ๋อ แล้วก็ อ๋อ ประมาณอารมณ์ฟีลนั้นน่ะ เนาะ ประมาณนั้นนะคะ คิดวิเคราะห์แยกแยะเองเยอะๆ นี่กลับมาก่อน ส่วนใครดูเวอร์ชั่นมือถือเนาะ มันจะอยู่ใต้ล่างคลิป A เองนี่แหละ จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปปุ๊บก็เหมือนกันค่ะ เจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ หลังจากนั้นเลือกจิ้มไปสักสินค้าใดสินค้าหนึ่ง เดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนลิงก์ค่ะ พาท่านวาร์ปไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหาสินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee อย่าลืมนะคะ ตอนนี้ออนไลน์อะไรใดๆทุกอย่าง เอว่าทุกอย่างได้แล้วนะ คิดวิเคราะห์แยกแยะเองเยอะๆนะ คือคอนเทนต์มันมาเสิร์ฟถึงเราแต่เราก็ต้องกรองเอาเองอะโอเคนะ คิดเห็นต่างกันได้นะคะ แต่ว่าก็เป็นไปด้วยแบบว่าเออค่อยๆอธิบายกันเหมือนเพื่อนคุยเพื่อนอะคุณจะแตกหักกับเพื่อนคุณเลยเหรอแบบเนาะอธิบายให้เขาฟังแล้วคุณก็แบบพร้อมทะเลาะพร้อมไฟแบบว่าแซะมาว่าแกนี่มันโง่จริงแกนี่ไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยหรอเราก็ต้องค่อยๆพูดป่ะ <laughs> ไม่อะสำหรับเพื่อนฉันก็บอกไปเลยว่าแกนี่มันโง่จริงมันต้องอย่างนี้ว่าอะไรอย่างเงี้ยโอ้หรอเออก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มาละกันนะแต่สไตล์ A ก็ขอ soft ๆละมุนละมุนหน่อยละกัน <laughs> เมตตาผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะเอเขาเลิกเล่นแล้วมุกเนี้ยเอามานะก่อนที่จะยืดยาวไปกว่านี้ไร้สาระเหลือเกินมาค่ะพี่หลิงนะคะออกคอนเทนต์มาคือจะเริ่มแล้วอย่างที่เอบอกวันอังคารหน้าน้องต้องมีงานที่โปรย่าหางโจวที่เมืองจีนเอ่องานตอนเย็นบ้านเขาด้วยนะถ้าเอจะไม่ผิดห้าโมงเย็นแสดงว่าเอว่าน่าจะออกแนวสไตล์ขายของด้วยนะคล้ายๆบ๊อบบี้บราวน์อันนี้เอคิดเองส่วนตัวนะไม่รู้ว่ายังไงข้อมูลมันก็มีอยู่แค่นี้แต่วันนี้โปรย่าออกคอนเทนต์มาเสิร์ฟเรื่อยๆคอนเทนต์วันนี้เกี่ยวกับ costume ที่พี่หลิงจะใส่ในวันนั้นคือเขาทำเป็นแบบเนื้อเรื่องเนาะนี่นะเขาบอกว่า แฟนๆเห็นปุ๊บเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกอย่าบอกอะไรอย่าบอกว่าชุดกี่เพ้าสีแดงเนี้ยจะเป็นชุดที่หลิงหลิงใส่ในงานพบปะแฟนมีตที่หางโจววันนั้นสวยจังใช่สวยค่ะ คือคน อันดับแรกคนมันต้องหุ่นดีก่อนกี่เพ้าเนี่ยเป็นชุดปราบเซียนเลยนะหุ่นไม่ดีจริงไม่ผอมจริงคือใส่แล้วปุ๊บอะไรปุ๊บพุง <laughs> ฮึบยังไงก็ไม่อยู่ค่ะกี่เพ้านี่ แล้วคุณจะเห็นนะสาวจีนจะไม่ค่อยตุบตับตุ้มตุ้ยนะตุตะตุ้มตุ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยนะทั้งที่อาหารการกินเขาก็ก็ก็สมบูรณ์พูนสุขดีนะแล้วคุณคิดว่าเขาต้องมีความพยายามขนาดไหนที่จะใส่ชุดกี่เพ้าได้ไหน ใครเคยใส่ชุดกี่เพ้าบ้างยังคะมันต้องอาศัยความที่แบบหุ่นคุณต้อง firm จริงๆนะใส่แล้วมันถึงจะสวย no เออถึงแม้ว่าฉันจะรูปร่างไม่สวยแต่ฉันก็จะใส่อ่าอันนั้นก็ไม่เป็นไรขอให้เรามั่นสักอย่างใช่ไหมเออนะแต่ใดๆถ้าจะใส่แล้วให้คนอื่นมองด้วยว่าสวยอ่ะคือหุ่นคุณต้อง firm จริงๆอ่ะแบบ ต้องผอมอ่ะเออนะมันถึงจะใส่สวยกี่เพ้านี่เป็นชุดที่ ใครใส่ก็ดูเซ็กซี่ดูสวยดูสะท้อนความเป็น feminine มากๆนะคะแล้วของผู้ชายชุดอะไรอะเอชุดกังฟู ชุดอะไรคือชุดกังฟูชุดคล้ายๆบรูซลีอย่างนั้นปะ <laughs> ไม่รู้อ่ะเขาเรียกชุดอะไรอ่ะชุดคอจีไงเอก็คือคล้ายชุดกังฟูอ่ะนะไอ้หนุ่มหมัดเมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมว้ายทำไมของผู้ชายเป็นอย่างนั้นน่ะเอก็พูดไปเรื่อยอย่ามาเอาอะไรกับเอเลยนะอ่ะมาเข้าเรื่องเข้าเรื่องจริงจังจริงจังแล้วเหรอเออืม นี่ค่ะวันนี้พี่หลิงโพสต์เวปัวนะหัวใจเต้นแรงเพราะมีเสียงนะคะกริ๊กกริ๊กมาจากหลิงหลิงมาตามนัดเพื่อมาพบกันค่ะ นะหลิงพาเพื่อนคู่ใจเรื่องสกินแคร์มาด้วยโปรย่าซีรีส์รูบี้สีแดงรูบี้ก็คือทับทิมแดงอันนี้เป็นซีรีส์ของพี่หลิงเลยนะ หน้ากล้องหลิงถ่ายทอดชีวิตบทละครตัวละครหลากหลายส่วนในชีวิตจริงนะคะหลิงดูเหมือนวันแรกที่เราพบกันรอหลิงด้วยนะเอออันนี้พี่หลิงเขาโพสในเวปัวต้องเรียกกระแสหน่อยค่ะนะแล้วก็มาเป็นคอนเทนต์อันนี้เลยคอนเทนต์อะไรเอมาเอ่อมาฟังเสียงพี่หลิงก่อนละกันพี่หลิงพูดเป็นภาษาจีนหมดเลยแน่นอนบางคนฟังออกบางคนฟังไม่ออกแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาขยี้กันตอนหลังจากฟังเสียงพี่หลิงอยากให้ฟังเสียงพี่หลิงเสียงพี่หลิงเพราะนะคะอ่ะมารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Hello，宝宝们，看，这是我要去见你们的 look，好看吗？哦，还有这个不能忘，就是这个珀莱雅红宝石面霜。镜头前演绎百变人生，生活里他让我一如初见。出发啦，等我喽！
อ่า เป็นไงคะ นี่แหละค่ะ นะ เสียงพี่หลิง ฟังออกไม่ออกไม่ใช่ปัญหาค่ะ นะคะ ก็คือเขามาเป็นซีรีส์คล้ายๆ พี่หลิงโทรมาหาอีกแล้วอะเธอ พี่หลิงโทรมา กริ๊งกริ๊ง อย่างเงี้ยนะ ครั้งก่อนถ้าใครดูของโปรย่าเขาก็จะออกแนวนี้นะ กริ๊งกริ๊ง นะ แล้วพี่หลิงก็บอกว่า ฮัลโหล เป่าเป่าเมิน baby baby นะจ๊ะ มาดูสิ เนี่ย เป็นลุคของพี่หลิงเวลาถ้าคุณฟังดีๆ พี่หลิงจะบอก look look ต้องมีเขอะเนี่ย look <laughs> ชอบเนอะ เราก็จะได้เรียน accent พี่หลิงไปด้วย เนี่ยจะเป็นลุคที่หลิงอ่ะ จะใส่ไปในงานแฟนมีตเจอพวกคุณนะ เออ พี่หลิงมาบอก พี่หลิงบอก เห่าข้ามมา สวยไหมจ๊ะ แหม พี่หลิงถามได้เนอะ หมายถึงคนหรือชุดคะ สวยทั้งคู่ค่ะ เอ เอเตาะพี่หลิงอยู่หรอ ไม่ได้หรอก เดี๋ยวคิวศูนย์เขาเขมือบเขาให้ ก็พูดไปอย่างนั้น แล้วก็สวยจริงๆ สวยทั้งคนทั้งชุด ชุดกี่เพ้า อันนี้ก็เป็นกี่เพ้าแบบ กี่เพ้าไปแล้ว เป็นกี่เพ้าแบบว่าประยุกต์แล้วนะ ให้มันดูทันสมัยอะ เห็นป่ะ นะ เห็นไหม เอบอกแล้วรูปร่างไม่ดีใส่ไม่ได้นะ เนี่ย มัน มัน มันฟิตเปรี้ย อย่างกับติดเทอร์โบเลยนะ เต็ม เต็มอัตรา อัดเอาไว้มันเต็มอัต โอ้โห เอ พอเหอะ ยุคไหน <laughs> นะ เขาบอกว่าสวยไหมคะ พี่หลิงถาม สวยไหม เออ พี่หลิงถาม สวยไหม เออ สวยค่ะ พี่หลิงบอก โอ้ ยังมีอีกอย่างหนึ่ง ห้ามลืมเลยนะคะ แล้วพี่หลิงก็เลยวางชุดกี่เพ้าสีแดงไว้ตรงกระเป๋าเดินทางสีแดง คือโปรย่าเขาจะคุมทีมอะค่ะ ขาวแดงทั้งนั้น เพราะว่าเป็นชุดซีรีส์ทับทิมสีแดง ทับทิมเลยเว้ย ทับทิมสีแดงค่ะ นะ แล้วพี่หลิงบอกมีอย่างหนึ่งยืมไม่ได้เลยค่ะ นี่ก็คือโปรลิยา รูบี้สีแดงซีรีส์นะ เออ ห้ามลืมเอาไป นะจ๊ะ นั่น เออ แล้วพี่หลิงก็นี่ค่ะ หน้ากล้องนะคะ หลิงก็ต้องรับบทบาทหลากหลายมากเลย เป็นคนอื่นใช่ไหม ร้อยแปดพันเก้า แต่ในชีวิตจริงค่ะ เพราะโปริยานี่แหละ นะ พี่หลิงใช้คำว่าเขา เขาทำให้หลิงเหมือนวันแรกที่เราเจอกัน นั่น ประมาณว่าอ่อนเยาว์อยู่เสมอไง วันแรกที่เจอกันน่ะ ใช่ไหม มันก็คืออ่อนเยาว์อยู่เสมอ วันแรกที่เจอกันกับวันปัจจุบัน ก็คือวันแรกมันก็ต้องอ่อนเยาว์กว่าวันปัจจุบันถูกปะ พี่หลิงบอกว่าโปรยา พี่หลิงใช้คำว่าเขา น้องเขาทำให้หลิง น้องเขาทำให้หลิงเหมือนดูเหมือนวันแรกที่เราได้เจอกัน เออ เพราะสิ่งนี้นะคะ พี่หลิงบอก ไปค่ะ ไปไหนคะพี่หลิง พี่หลิงบอก ชูฟาละ ออกเดินทางแล้วค่ะ แล้วพี่หลิงก็ลากกระเป๋าเดินทางเหมือนแอร์โฮสเตสเลยค่ะ ไม่เหมือนค่ะ ทำไมเหมือนแอร์โฮสเตสแล้วมันยังไง ก็พี่หลิงใส่ชุดสีแดง ทำไมแอร์โฮสเตสไม่มีสีแดง มันกี่เพ้าเลยนะเธอ ถ้าแอร์โฮสเตสจริงๆใส่กี่เพ้ามาเสิร์ฟนี่คงแบบวาบหวามน่าดูจะก้มจะอะไรมันก็เซ็กซี่อ่ะ ไม่ใช่นะคะ พี่หลิงบอกชูฟาลา ออกเดินทางค่ะ นะคะ เออ เป็นไงอยากใช้กันเลยไหมไอชุดทับทิมอะ น้ำทับทิมยังกินดีเลยคุณ ใช่ไหม น้ำทับทิมเขาบอกเป็นยาอายุวัฒนะ จบลงกันที่โปรย่ารูบี้ซีรีส์ต่อต้านเรื่องริ้วรอยอย่างแม่นยำกระชับเต่งตึงและอ่อนเยาว์ ก็พี่หลิงบอกแล้ว น้องเขาทำให้ดูเหมือนวันแรกที่เจอกัน นั่น โอ้โห ซื้อไหมคะ ซื้อไหม ก็ถ้าพี่หลิงจะมาทาให้ด้วยอะก็จะซื้อแน่นอนค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ ขายดิบขายดีที่จีนอะ ขนาดพี่หลิงยังไม่มาขายเลยนะ แค่ประเดิมเปิดตัวว่าเป็นพรีเซนเตอร์ก็แบบแตกแตนอะ แล้วถ้าวันนั้นพี่หลิงมาไลฟ์ขายด้วยไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสาร โอ้โห เอ ครบรถเลยเว้ยเฮ้ย เพลงใครอะ เอก็จำเขามาอีกที นะ เออ เป็นไง ดีใจเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันคืองาน ตอนนี้มันจะติดติดกันเลย อย่างน้องออมล่าสุดก็ไปได้ถ่ายนิตยสารอันใหม่อีกแล้วใช่ไหม ของหัวจีนอีกแล้ว นะ เออ ที่มีใครหลายคนวิเคราะห์ว่าน้องสองคนเนี้ย ต่อไปถ้าเขาจะแยกกันก็คือเขาจะแยกสายกัน น้องออมจะไปหนักทางด้านถ่ายแบบ ส่วนพี่หลิงจะหนักทางด้านเนี่ย เอ่อ พรีเซนเตอร์สินค้าแล้วก็ขายของ boost volume สินค้า ส่วนน้องออมน่าจะไปหนักทางด้านถ่ายแบบแล้ว นะ ตอนแรกก็นะ ฟังฟังแล้วก็เออ ก็เป็นอะไรที่ต้องน่าติดตาม และหลังๆ ไม่ต้องหลังๆอ่ะ ตอนนี้มันเริ่มจะออกอาการนั้นแล้วนะ อาการอะไรเอ ก็เนี่ยน้องออมถ่ายแบบนิตยสารไปเดี่ยวๆแล้วนะ ไม่ต้องพี่หลิงมานานแล้วเอ ใช่ไหม ล่าสุดนิตยสารจีนอันใหม่ ทาดาพอป ทาดาพอป เอก็ไม่รู้ยังไม่เห็นภาษาจีนเขานะ ว่าว่าเป็นอ่านว่าทาดาหรือเปล่า ทาดาพอปแมกกาซีน และเป็นแฟชั่นที่สวย เป็นแบบอันนี้จะลุกแบบเข้าถึงได้หน่อย ไม่ได้จินตนาการเหมือน เอ่อ อันล่าสุดที่เป็นอะไรนะ ที่วันนั้นเอทำคลิปไปอะ ที่กองบกทำน้องออมเป็นเอฟอะ ดูสิลืมชื่อนิตยสารอีกแล้ว พอโปรย่าก็ขึ้นมาแต่โปรย่าเลยนะ อันนี้ทาดาพอป เอ่อ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าพอป เออ เดี๋ยวเอขยายใหญ่หน่อยสิ มันเขาบอก coming soon แต่เขามีเขียนวันที่ไว้นะ แล้วอันนี้จะดูเหมือนเป็นลุคแบบกันเอง ประมาณลุคน้องสาวข้างบ้าน สดใสสดใส เออ ไหนดูซิ coming วันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด เดือนเจ็ด อ๋อ เดี๋ยวนะ พอๆกันกับของพี่หลิงเลยนะ อุ้ยน้องงานจีนแบบว่าไม่ยั้งเลยอะ ฟาดยับ ยี่ ยี่ ยี่สิบเอ็ด อ๋อ วันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะ เออ แสดงว่าเดี๋ยวหลายวันเนี้ย ต่อจากเนี้ย เอเชื่อว่าทางนิตยสาร Tada Pops เขาจะเสิร์ฟคอนเทนต์อะไรออกมาชอบมากเลยนะคะ ในการถ่ายนิตยสารหัวจีน แล้วเขาจะมีลูกเล่น เขาจะมีบทสัมภาษณ์ มีเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเกมหรือว่าบทสัมภาษณ์อะไรของเขา อย่างที่เอบอกหลายๆครั้งว่า มันจะทำให้เราได้รู้อะไรสิ่งละอันพันละน้อยของน้องไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ถ่ายสวย สวยไปอีกแบบหนึ่ง ดูเหมือนน้องเขาจะแยกสายกันแล้วเหมือนกันเนาะ ใช่ไหม เออ เนี่ยน้องถ่ายไม่ยั้งเลยอะ สวยดี เดี๋ยวมาคอยติดตามดูกันละกันนะคะ ตอนที่เออัดคลิปอยู่เนี้ย เอ่อ แค่มีออกมาว่าน้องออมจะถ่าย แต่ว่าคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมีมายังไงแล้วเดี๋ยวเอจะมาอัพให้ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้มาจบกันตรงนี้ดีไหม แฟน inter fan นะ เขาบ่นอุบ อุบอะไรอีก บ่นอะไรอีก บ่นเหลือเกิน เขาบ่นว่าฤดูการอดหลับอดนอนมาอีกแล้วสินะ เดี๋ยวทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเอ ทำไมต้องอดหลับอดนอน เรื่องของเรื่องก็คือว่าเพียงเธออ่ะใกล้จะ on air แล้วใช่ป่ะ แล้วปรากฏว่าหลังจากมันไม่ได้ว่าอิงซับอ่ะมันมี แต่ว่ามันไม่ได้ว่าจะแบบมาพร้อมกับดูสดไทยอ่ะ เข้าใจป่ะ ทาง inter fan เขาบอกมางี้นะ เขาบอกว่าอิงซับอ่ะจะออกอากาศทางช่องสาม plus Premium จะออกสองชั่วโมงหลังจากออก on air Only You แล้ว คือ Only You on air เสร็จรอไปสองชั่วโมงแล้วอิงซับมันค่อยออก ก็รอดูพรุ่งนี้เช้าเลยดีมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกคุณ คุณเข้าใจหัวอกหัวจิตหัวใจ เอฟ ซี คนรักหลิงออมป่ะ เรื่องเพียงเธอเป็นเรื่องที่เขารอมาระมานานแรมปีได้นะ เอพูดไม่เวอร์นะ ก็จริงนะ คือตั้งแต่ตอนที่ช่องสามประกาศโปรเจกต์เพียงเธอในงานแฟนมีต ถ้าเอจะไม่ผิดกรุงเทพครั้งที่สองนะ ปีที่แล้วอะ เออ ก็ประกาศว่าเดี๋ยวเนี่ยเพียงเธอจะมา หลังจากนั้นก็รอกันแบบข้ามปีนะ เนี่ย แล้วมันมาแล้ว แล้วคุณคิดว่ากับอีกแค่รอสองชั่วโมงทำไมเขาจะไม่รอ ทำไมเขาจะไม่รอดู แน่นอนเขารอดูแน่นอนค่ะ เขาทนไม่ไหวเลี้ยว ทนไม่ไหวเลี้ยว จะให้เขาไปรอแบบว่าพรุ่งนี้ค่อยมาดูไม่ไหวเลี้ยว คุณเข้าใจหัวอกหัวจิตหัวใจไหม ไม่ได้ ฉันต้องรอสองชั่วโมง ฉันก็จะรอแค่นิดเดียวเอง เป็นปีฉันก็รอมาแล้ว สองชั่วโมงทำไมจะรอไม่ได้ เขาก็เลยบอกว่าฤดูกาลที่จะต้องอดหลับอดนอนกำลังจะมาถึงแล้วนะ แล้วก็ส่งสติกเกอร์แบบเช็ดขี้มูกอะ แบบว่ามี มีแบบว่าเข้าใจป่ะ มันจะมีอีโมจิอันหนึ่งที่แบบเช็ดขี้มูกอะ ประมาณว่าอดหลับอดนอนแล้วอาจจะทำให้เป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ มารอดูกัน อุ้ยสงสารเนาะ โอ้ นะ เขาบอกอย่างนี้นะ จริงเท็จประการใดไม่รู้แต่เขาบอกอย่างนี้ เขาบอก อีกคนนึงก็มาบอก แล้วใน Netflix ล่ะจ๊ะ จะมีซับภาษาอังกฤษให้ดูตอนสองทุ่มครึ่งไหม หรือว่าต้องรอสองชั่วโมงเหมือนกัน ใครจะตอบได้คะ คนนี้เจ้าของโพสต์บอกฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตรงที่ที่ฉันอยู่ประเทศที่ฉันอยู่มันไม่มี Netflix เอามาฉาย ฉันต้องดูทางแอป ทรี plus นะ ไหนอันนี้เขาบอกว่า เอ้า ฉันคิดว่าซีรีส์ที่ผ่านมาที่มันอยู่ตอนสองทุ่มครึ่งอะ ซับอังกฤษมันออกมาแค่หนึ่งชั่วโมงนะ คือพอ พอมัน on air เสร็จแล้วหนึ่งชั่วโมงก็ซับอังกฤษขึ้นแล้วนะ อ่า อันนี้ก็เป็นความเห็นนะ เขาบอกที่ผ่านมาเขาเห็นเป็นอย่างนี้นะ อีกคนหนึ่งเข้ามาตอบอย่างนี้ค่ะ เธอมันสามารถรับชมซ้ำได้ในทั้งสองแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น T plus Premium แล้วก็ Netflix ตอนสี่ทุ่มครึ่ง พร้อมคำบรรยายภาษาอังกฤษ อ๋อ ยังดีนะ สองชั่วโมงนับจากเวลาเริ่มฉาย คือเริ่มฉาย สองทุ่มครึ่ง ซับอิงจะมาตอน สี่ทุ่มครึ่ง ก็คือ สองชั่วโมงหลังจากเวลาเริ่มฉาย ถ้าไปนับ สองชั่วโมงหลังจากที่ซีรีส์ฉายจบนี่ยิ่งดึกเลยนะ โชคดีแล้ว เอมองโลกแง่ดีจัง เอ้าเราก็ต้องมองอย่างนี้สิ เนี่ยคนนี้เขาอธิบายเพิ่มเติม สามารถรับชมได้ทั้งสองแพลตฟอร์ม พร้อมคำบรรยายภาษาอังกฤษนะ เวลาสี่ทุ่มครึ่ง เออ แสดงว่า Netflix กับ ก็คืออะไรใดๆก็ตามที่ไม่ใช่ช่องสามอะ ที่ไม่ใช่ฟรีทีวีอะไรอย่างเงี้ย ก็นะคะ ซับมันจะออกตอนนั้นแหละ เออ นะ สองชั่วโมงนับจากเวลาที่เริ่มฉาย เดี๋ยวนะ อันนี้บอกว่า จริงเด้ ช่องสามเลยเหรอ ทำไมทำเรื่องให้มันวุ่นวายขนาดนี้ เอก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าปกติช่องสามซับอิงเขาจะออก นี่เอว่าก็เร็วแล้วนะ เอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระบวนการหลังบ้านคือมันทำล่วงหน้าเตรียมไว้ได้ไหม หรือว่าแบบเป็นความลับมิดชิดเลย เพราะฉะนั้นซับจะต้องแบบนั่นแหละ ก็คือให้มัน on ก่อนแล้วค่อยมาแปลซับกัน แล้วก็ค่อยป้อนเข้าไปอย่างนี้หรือเปล่า เอไม่รู้คือไม่ ไม่ ไม่สามารถให้ใครดูก่อนหน้าได้เลย กลัวรั่ว กลัวหลุด เพราะในยุคที่แบบข้อมูลรั่วไหลได้ง่ายมาก ช่องสามก็เลยใช้วิธีนี้เลยหรือเปล่า อันนี้เอไม่แน่ใจนะ เออ อันนี้ระบบหลังบ้านเขาอะนะ เจ้าของโพสต์ค่ะบอกว่า เธอ ปีที่แล้วก็อย่างเงี้ยนะ ก็คือ on air เสร็จแล้วก็ต้องรอกว่าซับจะมานะคะ เอไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงอะ พวกของเกาลงเกาหลีนี่เขาเป็นไงคะ ใครรู้บ้างมาบอกหน่อยนะ แต่ของคนไทยยังเป็นประมาณนี้นะ อืม เธออันนี้นอกเรื่องหน่อยสิ ฉันขอถามหน่อยว่าจะสมัครแอป T Plus Premium ได้ตรงไหน แอปมันเป็นภาษาไทยฉันบอกเข้าใจ ก็เขาบอกเข้าใจเสียเขาเป็นคนอีสานนี่เอ เอก็พากให้มันดูให้มันแบบนะ ให้ดูให้มันไม่ง่วงแค่นั้นแหละ เขาเป็นไม่รู้ว่าเอก็ไม่รู้คนประเทศอะไรอ่ะ เขาบอกแอปมันเป็นภาษาไทย ฉันบอกเข้าใจเธอ มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษช่วยให้สมัครง่ายขึ้นไหม โอ้โหเห็นไหมนี่เงินเข้าประเทศทั้งนั้นนะ เข้าช่องสามเอ ช่องสามก็เบสอยู่ที่ไทยอะคุณ นะคะ เนี่ยเขาถามหาวิธีสมัครแล้ว แอป ทรี Plus Premium มีคนมาสอนค่ะ อันนี้ อันนี้บอกว่า เหมือนกับ Netflix เลยนะ ฉันไม่จำเป็นต้องสมัครแอป T Plus แล้วล่ะ เพราะว่า Sub Ing จะใช้เวลา สอง ชั่วโมงเหมือนกัน ก็คือถ้าใครมี Netflix ก็ไม่ต้องไปสมัครแอป ทรี Plus แล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนกันไม่ได้เร็วกว่ากัน โอ้ยถ้าแอป T Plus ทำได้นะ ตัด Netflix ไปแบบ ฉันเร็วกว่า หนึ่ง ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ย สองทุ่มครึ่งแล้วสามทุ่มครึ่งออกเลย บางทีอาจจะได้ลูกค้าเพิ่มนะ เอ มันสุดแล้วล่ะ มันเร็วสุดแล้ว เขาทำได้เท่านี้แล้ว สปีดสุดแล้ว เอ ใช่ไหม <laughs> ก็มีคนยังบ่นๆอยู่บ้างอะนะว่าทำไม ทำไมมันช้าอย่างงี้ คือใจเขาอยากดูมากอะนะ อะไรๆก็เลยดูช้าไปหมด มีคนใจดีมาสอนค่ะ เกี่ยวกับคนที่อยากจะสมัครแอป ทรี plus Premium เขาบอก เธอ เธอก็แค่คลิกด้านบนเธอ แล้วมันจะเปลี่ยนภาษาได้เธอ อ๋อ โอเค โอเค ฉันทำได้แล้ว ขอบคุณมากเลยที่เธอไกด์ฉัน นะ อีกคนหนึ่งยังเข้ามาค่ะ เธอ แอป T Plus เขามีวิธีทำเป็นภาษาอังกฤษ เธอแค่ไปเปลี่ยนเวอร์ชันภาษาอังกฤษ เปิดโปรไฟล์ของเธอนะ แล้วก็คลิกที่ด้านที่มันเขียนว่าภาษา คือสอนจับมือกันเลยนะคะ ส่งรูปมาให้ คนที่ถามก็บอก โอ้ เข้าใจแล้วจ้า ฉันลองดูแล้ว ฉันทำได้แล้ว ขอบคุณนะ อืม เขาบอกว่า เธอ เขาบอกว่าช่องสาม แอป ทรี plus อะ จะทำซับอะ ทำซับได้ดีกว่า เพราะว่าต้องการเรตติ้ง และค่าสมัครของช่องสาม plus อะ ก็ดีมากๆ ราคาถูก ความหมายของเขาก็คืออย่างนี้ เขาเห็นว่าแอป ทรี plus ราคาถูก แล้วก็แปลซับอะไรอย่างเงี้ย แปลดี เพราะว่าต้องการเรียกเรตติ้งด้วย อันนี้ความเห็นเขานะ อืม ก็คือให้สมัครไปเหอะ T plus ดีค่ะ สมัคร T plus ดีกว่า Netflix <laughs> สมัคร T plus เยอะๆนะคะ ยังไงก็เป็นรายได้เข้าช่องสาม เข้าไทยค่ะ ใช่ไหม อ๋อ เขาบอกเข้าใจแล้วเธอ ขอบคุณที่เตือนนะจ๊ะ คือฉันรู้แล้ว ฉันไม่ไปสมัคร Netflix หรอก ฉันจะสมัคร T plus ใช่ค่ะ คุณทำถูกแล้วค่ะ อืม เพราะมันมีคนมาบอกไง บอกว่าเหมือน Netflix เลย ไม่จำเป็นต้องไปสมัครแอป T plus หรอก ไอคนที่อีกคนนึงก็มาช่วย เธอสมัครแอป T plus ดีกว่า เพราะว่าเขาแปล เขาทำซับได้ดีกว่า เพราะว่าเขาต้องการเรตติ้งนู่นนี่นั่น คือนะ ในระหว่างแฟนกันเองก็มีสองฝ่ายว่าจะเอา Netflix หรือ T plus ให้เอเลือกก็ต้องเลือก T plus สิคะ ใช่ไหม แอปของคนไทยอ่ะ อืม ไหน เฮ้อ เอาล่ะ ฉันมีจุดมุ่งหมายในการทำงานแล้ว วันนั้นนะ วันศุกร์ ฉันจะทำงานทั้งหมดให้เสร็จโดยเร็ว แล้วฉันจะได้เพลิดเพลิน enjoy ไปกับซีรีส์เรื่องนี้เลย อย่างน้อยก็เพราะว่าวันถัดไปเป็นวันหยุดเธอ ก็คือจะมีเป้าในการทำงานแล้ว วันศุกร์ฉันจะทำงาน speed ให้มันจบไวๆเลย เพื่อมาเตรียมตัวต้อนรับเพียงเธอ เห็นไหม โอ้โห เพียงเธอทำให้คนขยันทำงานขึ้นได้นะคะ นะ บอก เออ ยังไงฉันเตรียมตัวแล้ว ฉันจะยอมสละเวลานอนเพื่อลูกน้อยทั้งสองคนนี้ของฉัน หลายคนคือเตรียมตัวดีมากนะคะ เป็นไงคะ ภูมิใจแทนลูกสาวไหมนะ มีคนแบบทุ่มกาย ทุ่มใจ ทุ่มแรงเงิน ทุ่มแรงใจ ทุ่มแรงกายเพื่อลูกสาวเรารอดู อดตลับขับตะนอน แล้วคนไทยทำไมจะไม่ดูคะ สองทุ่มครึ่งให้ดูฟรีๆก็มี พูดภาษาเราด้วยเข้าใจง่ายๆไม่ต้องอ่านซับ เนี่ยมันเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจนะคะ Made in Thailand แดนถิ่นไทยเรา ติดกันจนเก่าว่าของเราอะไรเพลงนั้นนะเอพอเหอะใช่ไหมพอแล้วเนอะป่ะเดี๋ยวคลิปนี้จบลงตรงนี้ละกันเดี๋ยวถ้าใครนะคะมีข้อมูลอะไรจะมาแชร์กันนะมาร่วมแชร์ได้เลยที่ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ